ว่าอย่าเพิ่งย้ายไปเลยค่ะ รอใช้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก่อน
นี่คือสถานี กลางสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยิ่งใหญ่สวยงามและสะดวกสบายนะคะ เมื่อวานนี้เปิดให้บริการเป็น <coughs> ขออภัยเปิดให้บริการเป็นวันแรกนะคะ แล้วก็มีพิธีเปิดให้บริการไปเรียบร้อย แล้วก็มีการปล่อยขบวนรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์นะคะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยนะคะ
ครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็ ขบวนรถส่วนใหญ่เนี่ยนะครับต่อไปนี้เนี่ยนะครับขบวนรถไฟเนี่ยก็จะไปจอดอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะครับโดย ที่หัวลำโพงก็ยังมีอยู่แต่เป็นเขาเรียกเป็นขบวนรถเชิงสังคมเช่นพวกรถชานเมือง วิ่งระหว่างชานเมืองเนี่ยนะครับเข้ามาที่หัวลำโพงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะไปจอดที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งจะให้บริการขบวนรถไฟเชิงพาณิชย์หมายถึงพวกรถด่วนรถด่วนพิเศษรถขบวนรถเร็วที่มีบริการโบกี้นั่งและนอนนะครับชั้น 1 ชั้น 2 ปรับอากาศรวมถึงรถดีเซลรางปรับอากาศนะครับ แล้วก็การย้ายมาครั้งนี้นะครับรองรับรถไฟทางไกลจำนวน 8 ชานชาลานะครับเขาก็จะแบ่งว่าที่ไปต้องดูให้ดีนะ ชานชาลาภาคใต้เนี่ยไปขึ้นที่ไหนนะครับภาคเหนือขึ้นที่ไหนชานชาลาไหนยังไงเนี่ยนะครับเพราะมันใหญ่โตมากนะครับ ชานชาลาที่1และ2เนี่ยนะครับจะเป็นสำหรับรถไฟสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือขาออกชานชาลาที่5และ6จะเป็นรถไฟสายเหนือและรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือขาเข้า7และ8สำหรับรถไฟสายใต้ขาออกส่วน 11 12สำหรับรถไฟสายใต้ขาเข้านะครับส่วนรถไฟชานเมืองสายสีแดงจำนวน4ชานชาลาก็คือชานชาลาที่3และ4สำหรับเส้นทางบางซื่อรังสิตและชานชาลาที่9และ10สำหรับเส้นทางบางซื่อตลิ่งชันนะครับ รถสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะครับก็ ยังเป็นสถานีที่เขาบอกมีพื้นที่ที่ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยทีเดียวนะ
ค่ะ มีการจัดที่นั่งเอาไว้ให้ถึง 2,000 ที่นั่งด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ต้องไปนั่งบนพื้นนะคะ เขาก็จะมีการจัดเก้าอี้เอาไว้ให้ แล้วก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำค่ะ สะดวกสบายเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นคนที่เขาไปมาดูในข่าวว่าแต่ละคนก็บอกชอบนะคะ เพราะว่ามันก็สะดวกสบาย แต่สำหรับคนที่อาจจะเคยสะดวกสบายกับพื้นที่หัวลำโพงเนี่ย แต่ว่าจำเป็นจะต้องมาใช้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเขาจะมีการจัดบริการรถ shuttle bus ให้นะคะ ดร.รัชดาธนาดิเรกนะคะ ได้พูดถึง การเปิดให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ บอกว่าทางขสมก.ได้จัดรถ shuttle bus บริการฟรีค่ะ เส้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กับหัวลำโพงทางด่วนนะคะ รองรับการเปิดให้บริการรถไฟทางไกล 52 ขบวนค่ะสำหรับรถ shuttle bus นี้นะคะ จะให้บริการฟรีเป็น 6 คันด้วยกันนะคะ มีท่าต้นทาง 2 แห่งค่ะ คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และสถานีหัวลำโพงหรือสถานีรถไฟกรุงเทพนะคะ จะให้บริการตั้งแต่ตี 4:30จนถึง 5 ทุ่มค่ะ ปล่อยรถคันแรกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และก็สถานีรถไฟหัวลำโพงเวลาตี 4:30ความถี่ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือตามจำนวนรถไฟเที่ยวที่ขบวนรถไฟมาถึงสถานีนะคะ โดยรัฐบาลนั้นเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ แล้วก็รวมถึงการขนส่งเพื่อรองรับการบริการของพี่น้องประชาชน และแก้ปัญหาด้านการจราจรเชื่อมต่อการเดินทางจากใจกลางกรุงเทพมหานคร สู่ปริมณฑลด้วยนะคะ จึงได้มีการคิดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะคะ ก็ยังเดินทางไปได้สะดวกมาก ๆ เพราะว่ามีรถไฟ
ครับ
รถไฟฟ้า
สายสีแดง
ไปถึงเลยนะคะ แล้วก็ยังไปเชื่อมต่อนะคะ เป็นการเดินทางเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน เชื่อมต่อโดยสาร แล้วก็ใกล้จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว สีม่วง สีชมพู แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีจตุจักรสถานีขนส่งหมอชิตนะคะ โดยมีรถโดยสารประจำทางสายต่างๆ ให้บริการ คือมันเป็นศูนย์กลางของการขนส่งจริงๆ